วันเสาร์ อาทิตย์ เวียนมันจบมา เวลาก็ใกล้งวดเข้ามานะ สำหรับ คอร์ส วัดใจ พิเศษ วันที่ยี่สิบเก้า วันเสาร์หน้านะ พระอาจารย์ต้น พระอาจารย์จารุวัฒน์จารุธรรมโม พระอาจารย์ทวีวัฒน์จารุวันโน มาเป็นองค์แสดงธรรม หนึ่งวัน ซึ่งก็ โยมสมัครเข้ามาเยอะมากนะ เกือบสองร้อยแล้วนะ ถึงวันงานทั้งไม่สมัครด้วยอะไรด้วยก็น่าจะ สองร้อยกว่า สามร้อยนะ พื้นที่ ถ้าสามัคคีธรรมก็อาจจะไม่เพียงพอนะ แล้วก็ดูอีกทีนะว่าใช้ที่ไหน นั้นพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ หลังจากที่ทำบุญ อะไรเสร็จก็ ไปเดินป่านะ เดินป่าก่อนเข้าพรรษา กลับมาก็วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็อบรมค่าย คุณธรรมจริยธรรม หมู่บ้าน โรงเรียนแม่น้ำโจรกับห้วยปลาไหล หนึ่งวัน นั้นงานก็จะมี ซ้อนๆกันอย่างนี้นะ เป็นลำดับลำดับอย่างนี้ นั้นในงาน ต่างๆเนี่ยมันก็ คอย บอกสอนเรา ให้เราเกิดความ ชำนิชำนาญรู้เท่าทันรู้จักที่จะ จัดสรรแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆขึ้นมา อันนี้เป็นประสบการณ์ ตรง ที่เราได้ ทำมา ยิ่งเราทำสิ่งไหนมากก็ยิ่งเกิดความคล่องตัว เกิดกระบวนการเรียนรู้ทักษะ อะไรมาก แต่ถ้า งานไหนที่เราไม่เคยทำก็จะงงๆหน่อย เอ๊ะจะต้องเตรียมอะไร จัดอะไรยังไงตรงไหนยังไงต่างๆ นั้นก็ อยู่ที่ประสบการณ์นะ การ ดูให้ รอบคอบนะ ตรวจตรา อะไรที่มันขาดอะไรที่มันเหลือ ต่างๆเหมือนกับงานที่เรา ต้องทำต้องรับมอบหมายนี่แหละ เราดูให้ถ้วนทั่ว ดูไม่ทั่วแล้วมันรั่วตรงกลางเขาว่า คำโบราณเขาว่า ดูไม่ทั่วแล้วมันรั่วตรงกลาง ถ้าเราดูไม่ทั่วมันก็ ไม่สมบูรณ์นะ อย่างเรามีหน้าที่อะไรอย่างเนี้ยเราก็ทำให้สมบูรณ์ ถ้าเราทำให้สมบูรณ์มันก็ รั่วตรงกลางอะแหละ นะรั่วตรงกลางก็คือมันไม่เรียบร้อยนะ มันไม่สมบูรณ์ มันก็บกพร่อง พอชีวิตบกพร่องมันก็ไม่งดงาม พอไม่งดงามมันก็เกิดความ ไม่ศิวิไลในใจของเรานี่แหละ ความสุขความเจริญนั้นก็ห่างหายเราไป มันก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆกันนะ จุดเล็กๆนี่สำคัญมาก จะทำให้ ชีวิตของเราประสบความสำเร็จเนี่ยนะ ก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหา ต่างๆแต่จริงประสบการณ์ ต่างๆเนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็มีผล ในการที่คนเรานั้นมี พื้นฐานมี ระบบการจัดการยังไง บางคนมีพ่อแม่คอยสั่งสอน อันนี้ก็จะ รู้สึกว่าจะแตกต่างอยู่ นะ บางคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือพ่อแม่แยกกันอยู่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกความรับผิดชอบนั้นก็จะแตกต่างกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนะ บางคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรอกแต่ว่ามีความรับผิดชอบดี รู้จักคิดรู้จักอ่าน รู้จักหน้าที่ นั่นเนี่ยเห็นหลายครอบครัว บางทีก็อยู่กันไปเพื่อลูกนะ ไม่อยากให้ ลูกมีปมด้อย อยากให้เกิดความสมบูรณ์อยากให้เกิดความ ไม่อยากให้เพื่อนโดนเพื่อนล้ออะไรอย่างนี้ นั่นปัญหาทางด้านครอบครัวนี่ มันก็จึงกลายเป็นสิ่งแวดล้อม ปัจจัยระดับต้นๆของความสมบูรณ์ในชีวิต บางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ เห็นกันเยอะทุกวันเนี่ย แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยว แล้วแต่ อันนั้นนะก็ อยู่ที่การอบรมสั่งสอนนั่นแหละ ว่าเรามีความรับผิดชอบ ต่อโลกขนาดไหน การมีความรับผิดชอบต่อลูกก็หมายความว่าการที่เรามีความรับผิดชอบต่อโลก เพราะว่าลูกก็จะกลายเป็นคนสร้างโลกนะ วานมีโยม เจ้าของโรงเรียนท่านหนึ่งนะ โทรมาปรึกษา ญาติโยมที่วัดเนี่ย เป็นเจ้าของโรงเรียนอยู่ที่กรุงเทพ ทำบุญกับวัดวังหินกับศูนย์นี่ก็ ไม่ใช่น้อยนะ พอดีผู้ปกครองนี่ ก็ไปโวยวายที่โรงเรียน แม่ไปโวยวายที่โรงเรียน โวยวายผอ.โวยวายครูต่างๆ เรื่องมีว่ามีพ่อกับย่านี่ มารับตัวเด็กไป นะ รับไปโดยที่ ก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะนะ มารู้ภายหลังว่าพ่อกับแม่นี่อยู่ในระหว่างการฟ้อง หย่าหรือว่าฟ้อง ให้ศาล สั่งว่าให้ใครเป็นผู้ดูแลเด็กอยู่นะ บางทีครูก็ไม่รู้นะพอเห็นพ่อเห็นย่ามา ก็อนุญาตให้ไปอย่างเงี้ยให้เข้าไปเจอ แต่ว่าสิ่งที่มันทำเกินนั้นก็คือว่าพ่อนี่ก็ เอาลูกกลับบ้านไปเลย บ้านก็อยู่แถวพิษโลกนี่แหละนะ อยู่ตำบลอะไรท่าทองอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ก็เป็นเรื่องวุ่นวายกัน ติดต่อประสานกำนันโน่นนี่นั่นต่างๆว่าเด็กอยู่นั่นจริงไหม นะไปไหนกัน เพราะว่าแม่ก็ไปโวยวายไป ตำหนิ ซึ่งมันก็จะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอก ผิดก็คือต้องผิดทั้งคู่ทั้งสามส่วนนั่นแหละพ่อก็ผิด แม่ก็ผิดผู้ดูแล ครูก็ผิดนะ แต่ว่าไม่ผิดมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ผู้ปกครองพ่อแม่ก็ถือว่าเป็นผู้ปกครองโดยชอบธรรมของเด็ก ส่วนคุณครูก็อาศัยความเมตตา ว่าทำไมพ่อแม่ มาดูมาเยี่ยมแล้วนี่ก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะให้เข้าพบอะไรอย่างนี้ มันก็คือแค่เป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันแค่นั้นเอง แต่ก็กลัวว่าเหตุมันจะบานปลายอะไร ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็มีเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการ ผลักภาระ หรือว่าการแย่ง สิทธิครอบครองอย่างนี้แหละ ถ้าผลักภาระก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวไปมันก็จบไป แต่ถ้าแย่งกันสิทธิครอบครองโดยเฉพาะมีลูกคนเดียวแล้วแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องลำบากอยู่ บางทีก็ไปถามเด็กอยู่กับใครอยู่กับพ่อไหมลูกอยู่กับแม่ไหมอะไร อันนี้ก็ตอบยากพูดยาก เรื่องปัญหาของครอบครัวเนี่ย บางทีก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งเหมือนกัน เรื่องของสามีภรรยาทะเลาะกันเรื่องของครอบครัว ก็คือเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันนะนะ ในการแก้ปัญหาเนี่ยง่ายนิดเดียว ก็คือพ่อแม่ก็คุยกันซะ สงสัยก็คงคุยกันไม่จบมาแหละ เรื่องถึงไปฟ้องร้องต่อศาล คนที่ปวดหัวก็คือศาลต่อไป แต่ตัดสินตามหลักกฎหมายนี่มันก็ไม่ยากนะมันมีหลักวางอยู่แล้ว ในกฎหมายครอบครัวต่างๆก็ได้วางหลักไว้ชัดเจนนะ อันนี้นี่ก็อยู่ที่ เราตกลงกันนะนะ แทนที่ว่าจะไม่ให้ลูกนั้นต้องมีปมด้อยอะไรต่างๆก็ยิ่งสร้างปมด้อยให้กับลูก เกิดกลายเป็น ปัญหาขึ้นมา นั้นควร ทางที่ดีควรที่จะค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ทั้งพ่อแม่แล้วก็ ครูก็ทำหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนดูแลอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ จะอยู่กับใครจะอะไรยังไงไปก็พูดคุยกันนะ ไม่ใช่ว่ามาทำโดยพละการอย่างเงี้ย ที่จริงคนที่นำพาไปก็ทำไม่ถูก อย่างพ่อกับย่าที่มา เอาตัวลูกไปอย่างเนี้ยนะ ก็ถือว่าไม่ได้แจ้งไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้อะไรกันก่อนนะ แล้วก็ทำลุเกินอำนาจเกินไปบางที ส่วนแม่นั้นบางทีก็ก็หึงหวงเกินไป เราเกลียด พ่อเขาเราก็ไม่ควรทำให้ลูกนั้นต้อง กีดกันเขาด้วยนะไม่ควรกีดกัน เห็นหลายๆท่านนะ โยมในวัดเนี่ยมาทำงานที่วัด เช่นเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็พระพุทธโยไปอยู่กับพ่อเขา พ่อมารับไปโน่นนี่นั่นต่างๆวันจันทร์ถึงศุกร์ก็อยู่กับแม่ แม่เป็นคนทำอาหารเป็นคนไปส่งที่โรงเรียน เสาร์อาทิตย์พ่อก็มารับไปอยู่ด้วยอย่างนี้ก็ไม่เห็นเขามีปัญหาอะไรนะ นั่นนี่ที่ที่ปัญหาทางครอบครัวก็อยู่ที่การที่เราพูดคุยกัน นะคนที่ บางทีเราเกลียดนะเกลียดกันโกรธกันอารมณ์ชั่วคราวแหละก็ไปลงที่ลูกบางที ไปลงที่ลูก สมัยก่อนเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เถียงกันนะ เถียงกันไม่อยากเถียงกันต่อหน้าลูก กลัวลูกมีปมด้อยมีอะไรอย่างเนี้ยนะ ซึ่งเรา สร้างลูกมาแล้วเราก็ต้องสร้างโลกต่อ มีหน้าที่ในการ ที่จะต้องช่วยกันประคับประคอง เด็กๆก็เหมือนกับดินเหนียวนี่แหละ อยู่ที่ว่าเราจะปั้นให้มันเป็นรูปทรงอะไร นะปั้นเป็นตุ๊กตาอะไรนะ นั่นจึงเป็น เรื่องที่ละเอียดอ่อนเรื่องนี้ เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน นั่นก็ อย่าใช้อารมณ์นะ เวลาที่เราเกิดอารมณ์ความโกรธความโมโหวุ่นวายเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ ไปใช้อารมณ์ในระหว่างนั้น ก็รู้อยู่ว่ามันไม่ถูกมันโกรธนั่นแหละแต่ว่าถ้ามันจะทำพูดออกไป โดยที่เสียหายกับ คนอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ควรทำ เพราะว่าอย่างน้อยนี่ไอ้ความโกรธนั้นมันก็ทำลายใจเราก่อนอยู่แล้วนะเป็นเบื้องต้น ก่อนที่มันจะไปทำลายคนอื่นด้วย การกระทำด้วยคำพูด นั่นมันทำลายตัวเองด้วยด้านจิตใจละ นะจิตใจถ้ามันพูดแสดงออกมาด้วยความโกรธนี่มันไม่น่าดูเลย นะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เป็นเด็กแสดงความโกรธออกมาก็ไม่น่ารัก เป็นผู้ใหญ่แสดงความโกรธออกมาก็ไม่น่าชม นะเป็นพระเป็นโยมอย่างนี้นะแม้แสดงความโกรธออกมา ก็ไม่น่าศรัทธาเลื่อมใส ไม่น่า ที่จะเข้าไป ทำความศึกษาเรียนรู้ นั่นนี่ น้ำขุ่นเอาไว้ในน้ำใสเอาไว้นอกกันว่า เราก็ต้องรู้จักข่มใจ น้ำขุ่นก็คือสิ่งที่มันคุกรุ่นอยู่ข้างใน ก็ให้มันขุ่นอยู่ข้างในนั่นแหละ นะส่วนน้ำใสนะ ถ้าทำดีไม่ได้ ก็ทำให้มันเสมือนดี ถ้าใจมันไม่ดีก็ทำกายวาจาให้มันดีอย่างเงี้ยนะ คือน้ำขุ่นเนี่ยเอาไว้ข้างใน ไม่ว่ามันจะโกรธจะไม่พอใจอะไรอยู่เหมือนกับถูกเอารัดเอาเปรียบเหมือนกับมา เบียดบังมาข่มเหงคะเนงร้ายอะไรต่างๆ ก็ รู้อยู่ นะพยายามที่จะ ระงับสงบนะสงบระงับละ ในอกุศลกรรมสิ่งเหล่านั้น พอใจเย็นๆนะพอมันไม่มีอารมณ์โกรธติดเคืองใจนะค่อยมาพูดคุยกันนะ มาหาทางออกร่วมกัน มัน น่าจะเป็นทางที่มันแก้ไขปัญหาได้ถูกต้อง ที่สุดนะ ถ้าพูดออกไปด้วยอารมณ์โกรธฉุนเฉียวนี่มีแต่เสียกับเสียนะ แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกก็ตาม แต่ว่าไอ้ใจที่มันกำลังเศร้าหมอง ด้วยกิเลสที่มันห่อหุ้มจิตอยู่นั่นแหละมันเสียตรงนั้น เสียตรงที่ว่ามันเสียสุขภาพจิตเรา มันกลายเป็นคนสุขภาพจิตอ่อนแอ เพราะว่าสุขภาพจิตนั้น มันมีโรค เหมือนกับคนเราเป็นโรคนี่แหละ เราป่วยกระเซาะกระแสะอย่างเนี้ย แล้วก็ไอแล้วก็ไข้จะไปเตะบอลได้ยังไงใช่ไหม ติดโควิดอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ให้เข้าใกล้ละ ร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปอย่างนี้ เขาก็ให้ไปรักษาตัวก่อน นี่ก็เหมือนกันนั่นใจเราป่วยเราก็ควรรักษาใจเราก่อน ไม่ให้มันเสียนิสัยก็คือเสียสุขภาพใจสุขภาพจิตของเรา นั้น ความร่มเย็นมันเกิดขึ้นได้ก็ด้วย ใจที่มันร่มเย็น ใจที่มันร่มเย็นก็คือใจที่มันประกอบด้วยปัญญา ควรใช้เหตุใช้ผล เยอะๆนะใช้สติปัญญามากๆในการพูดคุยในการ ที่จะตัดสินแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ เพราะว่าสถาบันครอบครัวก็เป็นสถาบันหลัก เป็นสถาบันที่ มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างนะ คนที่มีพ่อแม่คอยบอกสอนมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะ ขาดพ่อ มันทอหักขาดแม่มันแผลแตกนะ นั้นทั้งพ่อทั้งแม่ก็มีทั้งแผลทั้ง ทอ ก็ช่วยกัน ประคับประคองลูกนี้โลกนี้ให้มันเป็นไป อยู่อย่างงดงามนะ ดังนั้นนี่ สิ่งแวดล้อมนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ พ่อแม่หรือว่าครูบาอาจารย์นั่นแหละนะก็เป็นช่วย ประคับประคองเรา ให้เราได้รู้จักหน้าที่รู้จักกาลเทศะรู้จักความรับผิดชอบ รู้จักอะไรถูกอะไรควรอะไรคือความดี อะไรคือความไม่ดี เราอย่าไปคิดว่าโอ้ความไม่ดีมันต้อง รุนแรงที่ว่าไปตีหัวมาด่าแม่เจ๊กอะไรนะ บางทีแค่เราไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นความไม่ดีขึ้นมาแล้ว ไม่รู้จักเวลาเวลาไม่รู้จักหน้าที่อะไรต่างๆ แค่นิดเดียวนะ อันนี้แหละนั่นก็คือสิ่งที่ มันคอยที่จะ ประคับประคอง ให้เรานั้นน่ะได้ มีความงดงาม ได้มีความ เจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ก็อยู่ที่การ อบรมสั่งสอน นั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็อบรมสั่งสอนเราภายนอกนะ เป็นเสียงของภายนอกมาคอย ปั้นเติมแต่งให้มันเกิดความงดงามขึ้นมา นั่นอีกประการหนึ่งก็คือความงดงามภายในของเรา เราก็ต้องช่วยมันปั้นช่วยมันเติมแต่ง จิตใจที่มันงดงามนี่แหละ คือจิตใจที่มัน ทำให้โลกนี้มันสงบสุข จิตใจงดงามคือจิตใจที่เสียสละนะมีน้ำใจ มีความเมตตาเอื้ออารีต่อกันและกัน ต่อโลกต่อเพื่อน ต่อ อะไรต่างๆก็ตาม นั่นคือจิตใจที่มันงดงาม เป็นจิตใจที่มันช่วยรักโลก ช่วยสังคมสิ่งแวดล้อม ให้มันน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะความมีจิตอาสาความที่คิดที่จะให้อย่างนี้ อันนี้คือความงดงามละ ความที่ เรา รักโลกนะ ไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด รู้จักระเบียบวินัยต่างๆกินแล้วก็รู้จักเก็บ ไม่ทิ้งขวดน้ำไว้ถอดรองเท้าให้เป็นระเบียบคือเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละ หรือตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็ ทำความสะอาดร่างกายนะเก็บ เครื่องนอนเครื่องหลับให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย คือมันคือเรื่องเล็กๆที่มันยิ่งใหญ่ สิ่งเหล่านี้นะ เป็นเรื่องเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เราจะมองข้ามไม่ได้เลยทีเดียว นั่นก็อยู่ที่ความละเอียดนะความรอบคอบสุขุมของเรา ก็ค่อยๆฝึกฝนกันไปนะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาใดอะไรต่างๆก็ตามขอให้ใช้สติปัญญา ในการตัดสิน อย่าใช้อารมณ์เข้าว่า ถ้าเราเอาอารมณ์เข้าว่า เรื่องมันก็ไม่สวยงามหรอก แม้ว่ามันจะจบลงด้วยดีแต่ว่าสิ่งที่เสียคือใจเรา ใจเรามันเสีย มันก็เลยเสียใจในภายหลังทีนี้ ว่าเออไม่ควรทำอย่างนั้นเลย ไม่น่าจะทำอย่างนี้เลยอย่างนี้นะ อันนั้นคือใจเสีย ก็เลยทำให้เกิดความเสียใจขึ้นมา เป็นเบื้องปลาย แล้วก็รักษาใจให้มันดีนะ พอใจดีแล้วนี่ ทุกอย่างก็ดี นะจะคิดจะพูดจะทำดีหมดเลย ถ้ามันดี ใจดีคือใจที่เป็นปกตินั่นแหละ ไม่มีความโกรธเข้าไปเจือปน ไม่มีความโลภโมโทสันเข้าไปเจือปน ไม่มีตัวตนมานะทิฏฐิเข้าไปเจือปนนะนะ ไม่มีความลุ่มหลงนะนั่นคือใจที่มันดีใจที่มันเป็นปกติ มีความเมตตามีความ อ่อนน้อมมีความการุณต่อกันนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราช่วยกันในการ รักษาโลกนะ เป็นทั้งโลกภายนอกแล้วก็โลกภายในด้วย ก็ฝากเราเอาไว้นะ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน